สวัสดีครับทุกทุกคนวันนี้อยู่กับผมนะครับ ในช่อง ด็อกเตอร์ Man Can Do นะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เช่นเวลาเราถ่ายวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่คุณภาพเสียงที่ได้ออกมาเนี่ย กลับไม่ดีอย่างที่เราต้องการ เช่นเราต้องการ เอามือถือเพื่อไปถ่าย cover เพลงนะครับ เช่นเล่นกีตาร์ร้องเพลงลงไปใน ใน YouTube อย่างเงี้ยนะครับ แต่เสียงที่ได้ออกมาเนี่ย ไม่ค่อยเพราะนะครับ เเลยอยากจะหา ไมโครโฟนมาต่อ เชื่อมนะครับ เข้าไปในมือถือเนี่ยให้ให้ให้เสียงเขาดีขึ้นนะครับ ผมก็ได้ลองศึกษาดูนะครับ สรุปคือทำได้นะครับ เราสามารถซื้อไมโครโฟนมาต่อให้กับ ตัวน้องโทรศัพท์มือถือ อย่างของผมตัวนี้ก็จะเป็น iPhone สิบ เอส Max นะครับ สอง ปีแล้วนะครับ ผมอยาก ถ้าผมอยากจะต่อไมโครโฟน ผมต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ ผมมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เราต้องมีกันก็คือไมโครโฟนครับ บูม นี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ไมโครโฟนตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์ใหม่นะครับ Rode Video Mic Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาก็ ประมาณ แปดเก้า พันได้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ที่ดีนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งกับโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือจะเป็นกล้องต่างๆนะครับ ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็จะจับเสียงได้ดีมากนะครับ ตัวหูฟังของเขาก็จะเป็น ไม่ใช่หูฟังขอโทษครับ ตัวนี้เป็นสายนะครับ สายเขาจะเป็น สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวไมค์นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็จะไม่ไม่พูดถึงนะครับ จะสอนวิธีต่ออย่างเดียวนะครับ ว่าต่อเข้าโทรศัพท์ยังไงนะครับ แน่นอนครับ iPhone ไม่สามารถต่อเข้าได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็น ช่องเสียบแบบ Lightning นะครับ เสียบไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งโทรศัพท์มือถือที่มีรูแจ็ค สามจุดห้า ก็ยังเสียบไม่ได้ เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ผมจะให้ทุกคนมาดูที่ ตัวนี้นะครับ หัว สามจุดห้า เนี่ยนะครับ มันจะมีสองแบบครับ แบบสองขีดนะครับนี่ครับ หนึ่ง สอง ขีด กับแบบสามขีดนะครับ แบบสองขีดเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะของเขานะครับว่า TRS นะครับ ส่วนถ้าแบบสามขีดเขาก็จะมีชื่อของเขาว่า TRRS นะครับ ซึ่งสองอันนี้ ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยหัว TRS เนี่ยจะใช้เสียบในพวกกล้องพวก ดี เอส แอล อาร์ นะครับ กล้องตัวใหญ่ๆที่ช่างกล้องเขาใช้กันนะครับ ส่วนถ้าจะเสียบเข้าโทรศัพท์ต้องใช้หัว TRRS ก็คือสามขีดนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไง เราก็ต้องแปลงครับ แปลงจากหัวสองไปเป็นหัวสามนะครับ เราใช้อะไรในการแปลงนะครับ เราก็จะต้องมีตัวช่วยครับ คือ บูม <laughs> ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อว่า Rode SC โฟร์ นะครับ ซึ่งจะแปลงตัว TRS สัญญาณ TRS ไปเป็น TRRS นะครับ ตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada อะไรก็ได้ครับ มีขายนะครับ อ้าว เราได้ตัวช่วยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแกะกล่องมาแล้วครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นสายแบบนี้ สังเกตนะครับว่าหัวเทากับดำนะครับ บางคนไปซื้อหัวดำๆมาทั้งคู่ใช้ไม่ได้ครับ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าจะมีสาม สามขีดนะครับ สามขีดถึงจะต่อเข้าโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ คุณเพื่อนๆเอาไปเสียบ ตัวนี้เสียบได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะเข้ามือถือก็ต้องเสียบต่อตัวนี้ก่อนครับ อึ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ไปต่อโทรศัพท์นะครับ แต่ยังไม่จบครับ ไอ้นี่ iPhone ครับ เป็นหัว Lightning นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ต้องมีตัวนี้อีกครับ บูม แปลงจาก สามจุดห้า ไปเป็น Lightning นะครับ หลายต่อเหลือเกินนะครับ อ้าว เสียบเข้าไป ตัวนี้มีแถมนะครับ หรือถ้าไม่แถมก็ซื้อใน Lazada Shopee ได้ครับ สามสี่ร้อย นะครับ ส่วนตัว SC โฟร์ ผมจำราคาไม่ได้แล้วนะครับ ว่าเท่าไหร่ แต่ก็ซื้อมาออนไลน์ไม่แพงนะครับ ไม่แพง แล้วก็เราก็มาเสียบ บูม แบบนี้นะครับ อ้าว สรุปถ้าเราจะใช้ microphone ต่อแยกนะครับ ต้องใช้ตัวแปลงถ้าเข้า iPhone นะครับ ถึงสองตัวนะครับ ถึงจะถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ พอเสียบแบบนี้แล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่วิดีโอกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดวิดีโอแล้วอัดได้เลยนะครับ มันจะใช้ มันจะเลือกใช้ไมค์จากตัวนี้ให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราถอดออกเครื่องมันก็จะกลับไปใช้ไมค์ของของในเครื่องนะครับ ส่วนคุณภาพเสียงก็อยู่ที่ไมค์ของเพื่อนๆเลือกมานะครับ ว่าเป็นไมค์ราคาดีคุณภาพดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ เสียงดีมากครับนะครับ เป็นเพราะมันเขาเขาเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ก่อนใช้ต้องใส่ถ่านด้วยตัวนี้ก็จะดีหน่อย ตัวนี้คือ Rode Video Mic Pro นะครับผม โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลอง ทำคลิปความแตกต่างตอนเสียบไมค์กับไม่เสียบไมค์มาให้ดูคราวหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปปรับใช้กันนะครับผมมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามไปได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับผม